ก่อนจะขึ้นเครื่องบินเนี่ยนะครับ เครื่องบินก็ออกประมาณสัก6 โมงเย็น ตอนนี้มันเป็นเวลาบ่าย 2:30นะ ก็เหลือเวลา เยอะอยู่ โกมินเขาจะบอกพาไป วัดหนึ่งที่ยังไม่เคยไป วัดนี้ ถ้าฟังเสียงไม่ผิดนะ ชื่อใจกะโหลก Yes, sure.
Yeah, sure.
ใจกะโหลก
Kyaik Kalawt.
<laughs> ใจกะโหลก
Kyaik Kalawt. Mong
The meaning of ใจกะโหลก you know ใจก็วัดละ
Kyaik Kalawt.
ใจกะโหลก อ่ะ ไม่รู้หรอกเขาไม่รู้ความหมายเอาเป็นว่าไปวัดใจกะโหลกนะครับ
วัดใจกะโหลกอยู่ริมถนนย่างกุ้งแปรอยู่ใกล้ๆกับสนามบินย่างกุ้งนะครับ มองเห็น เด่นชัดจากริมถนน และข้อสำคัญครับที่วัดนี้วัดใจกะโหลกเนี่ยนะครับ มีรูปปั้นสมเด็จพระพี่นาง พระสุพรรณกัลยา อยู่ถึง2รูปปั้นด้วยกันนะครับ ที่นี่มีความสำคัญอย่างไร ถึงมีรูปปั้นของสมเด็จพระพี่นางอยู่ที่นี่ครับ เชื่อกันว่าที่วัดนี้มีกระดูกของพระพี่นางอยู่ด้วยนะครับ มีภาพวาดของพระพี่นางอย่างสวยงาม ติดอยู่ด้านหลัง2ภาพด้วยกันนะครับ แต่งชุดไทย สวยงามจริงๆครับ พระสุพรรณกัลยา พระพี่นางของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและสมเด็จพระเอกาทศรส พระนางมีพระธิดา1องค์กับพระเจ้าบุเรงนอง กษัตริย์ยิ่งใหญ่แห่งพม่า พระองค์ท่านจากกรุงศรีอยุธยาไปตั้งแต่อายุ 17 ปี ไปพำนักอยู่ที่กรุงหงสาวดี เมืองหลวงของพม่าในยุคนั้น ในพระราชวังกัมโพชธานีเมืองหงสาวดี นี่อีกรูปปั้นหนึ่งนะครับ มีสองรูปปั้นครับ รูปปั้นนี้น่าจะเป็นรูปปั้นเก่าครับ อยู่ในตู้กระจก นี่ภาพสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ในรูปปั้นแรกนะครับ เป็นรูปปั้นที่อยู่ในตู้กระจก มีภาพวาดของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อันนี้ก็คือนะ ภาพอาจจะเก่า ไม่ใช่ภาพเก่าครับ อาจจะปั้นมานานใบหน้าขึ้นฝ้า อันนี้เป็นรูปปั้นอีกรูปหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในห้องอีกห้องหนึ่งนะครับ ห้องนี้นี่เป็นภาพวาดที่อยู่เป็นผนังอยู่ด้านหลัง สวยงามมากครับท่านผู้ชม ผมมีโอกาสได้ไปวัดใจกะโหลกเนี่ยนะครับ ไปไหว้พระ ไปไหว้เจดีย์ แล้วเดินไปรอบๆพระเจดีย์เนี่ยนะครับ ก็ได้เห็น มีคนมากราบไหว้รูปปั้นแห่งนี้นะครับ สอบถามว่าเป็นรูปใคร เขาบอกว่าพระสุพรรณกัลยา พระราชธิดาแห่งกรุงศรีอยุธยาครับ คนที่เฝ้าเขาได้ไขตู้กระจกให้ผมดูอยู่ทางด้านล่าง เป็น เขาเรียกว่าพระอบใส่กระดูกนะครับ เขาบอกว่านี่แหละขุดเจอที่นี่ ก็เลยเชื่อกันว่า เป็นกระดูกของพระสุพรรณกัลยา เรื่องนี้ผมไม่ทราบแน่ชัดไม่มี หลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับ เป็นเรื่องเล่าเป็นเรื่องความเชื่อครับ มีหนังสือพิมพ์ภาษาพม่าแปะไว้เป็นหนังสือพิมพ์เก่านะครับ เชิญชวนประชาชนมาบริจาคเพื่อที่จะสร้างศาลพระสุพรรณกัลยาขึ้นที่วัดนี้ครับ จะเป็นกระดูกจริงหรือกระดูกไม่จริงไม่ใช่เรื่องสำคัญหรอกครับท่านผู้ชม เพียงแต่ว่าที่นี่แน่นอนเลยมีรูปปั้นของพระพี่นาง อยู่ถึง2รูปปั้นด้วยกัน แล้วก็ปั้นอย่างประณีตบรรจงสวยงาม และมีภาพวาดของพระพี่นาง มีเรื่องราวของพระพี่นางอยู่ที่นี่นะครับ พระพี่นางของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและพระเอกาทศรส แต่ว่าคนไทยส่วนมาก ไม่ค่อยรู้จักครับ รู้จักเป็นเพียงส่วนน้อย ถ้าไปกรุงย่างกุ้งอย่าลืมไปที่วัดไจ๊กะโหลวนะครับ
วัดเขาก็เลยเขียนไว้เลย Kyaik Kalawt KYAIK ใจ KALAWT กะโหลก พาโกด้านะครับเป็นวัดมอญก็แล้วกันนะครับคำว่าใจเนี่ยเช่นใจโท ใจติโย ใจกะโหลกใจขมี เนี่ยก็จะเกี่ยวคำว่าใจ ใจแปลว่าวัดนะครับเป็นภาษามอญเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าขึ้นต้นด้วยคำว่าใจเนี่ยเราก็รู้เลยครับท่านผู้ชมว่าเป็นวัดมอญนะศิลปะมอญเพราะว่าย่างกุ้งเนี่ยเดิมเป็นของมอญครับเพราะนั้นวัดนี้มันก็สร้างมาตั้งแต่สมัยมอญเรืองอำนาจแหละครับ ที่หน้าวัดก็จะมีสิงโตนะครับ นี่เข้าไปก็โอ้สวยทีเดียวนะ เนี่ยศิลปะที่สวยงามมาก สิ่งที่สังเกตได้เลยก็คือ ทางเดินเนี่ยสะอาดมากเขามีพรมเช็ดเท้าวางไว้ให้ตลอด ตรงนี้มองไปด้านนอกเห็น ศีรษะพระพุทธรูปนะครับ ที่ทางเดินเนี่ยมีรูปวาดแต่ผมไม่เข้าใจความหมาย
สอบถามเขาดูว่าภาษาที่เขียนเนี่ยเป็นภาษาอะไรโกมินบอกว่าเป็นภาษามอญครับไม่ใช่ภาษาพม่า
น่าจะเป็นเรื่องราว ที่เกี่ยวกับมอญนะ
มอญพม่ากะเหรี่ยงไทยใหญ่
ก็ไม่เข้าใจความหมายเขาก็เขียนเป็น
เขียนแล้วก็พูดคนละภาษาเลยนะครับ
ภาษามอญหรือภาษาพม่าเดี๋ยวถามโกมินอีกที เมื่อขึ้นมาครับโอ้โหเป็นภาพพระพุทธรูปที่งามมากครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเปลี่ยนกล้องซูมให้ดูนะครับหรือเข้าไปเอากล้องหรือเข้าไปใกล้ๆกันแล้วกัน
พระพุทธรูป ตรงเจดีย์เนี่ยครับนั่งอยู่3องค์นะครับเป็นพระพุทธรูปศิลปะมอญที่สวยงามมากครับ อย่างที่ผมได้เรียนท่านผู้ชมไปแล้วว่าวัดนี้คือวัดมอญวัดมอญเก่าแก่ศิลปะมอญใช้ภาษามอญในการเขียนครับ ชื่อวัดก็เป็นภาษามอญ เดินออกมาด้านข้างจะมีห้องอีกห้องหนึ่งนะครับมีพระพุทธรูปอยู่ภายในห้องนั้นเรียกว่าวิหารดีกว่านะครับแล้วก็นี่
ที่อาคารด้านข้างนี้ก็มีพระพุทธรูปด้วย
เดินออกไปรอบๆเพื่อบูชาองค์พระเจดีย์ครับ
โอ้ พระพุทธรูปเยอะมาก ก่อนที่จะไปพระพุทธรูปนี่ก็จะเห็น องค์เจดีย์ Kyaik Kalawt นะครับ พระพุทธรูปแบบมอญ ที่ข้างกำแพงนี่ ก็มีธิดาทั้ง7นะ เป็นเงือก ศีรษะเป็นงูเป็นพญานาค ผมไม่เข้าใจความหมายเกี่ยวกับเรื่องอะไร นะครับ ภาษาที่เขียนอธิบายนี่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะครับ น่าจะเป็นภาษาอะไรล่ะ ใช้อักษรอาหรับิกแหละแต่มัน ภาษาสเปนหรือเปล่า ด้านข้างก็จะมี นัดล่ะครับ ศาลาของนัด นัดจะมีทั้งวัดมอญแล้วก็วัดพม่า
นัดก็คือวิญญาณของบุคคลที่เสียชีวิตโดยผิดธรรมชาติ เช่นตายโหง ถูกฆ่าตาย จมน้ำตาย ไฟไหม้ ครอกตาย ถูกยิงตาย พวกนี้นะครับ ทั้งพม่าและก็มอญก็จะอัญเชิญมาเป็นนัด ผีนัดครับ เพื่อปกป้องคุ้มครองให้พร เช่น นัดโบโบจี หรือเทพทันใจนั่นเองนะครับ ซึ่งจะอยู่ตามวัดต่างๆ เชื่อว่าศาลสมเด็จพระสุพรรณกัลยา ก็คงจะมีความหมายเกี่ยวกับนัด เพราะว่าพระสุพรรณกัลยา เสียชีวิตโดยผิดธรรมชาติครับ แม้แต่พระเจ้าตะเบงชเวตี้ก็ถูกอัญเชิญมาเป็นผีนัดครับ เพราะพระเจ้าตะเบงชเวตี้ถูกทหารมอญลอบฆ่าตาย ที่ตรงมุมนี้มีสุภาพสตรีชาวพม่ามานั่งไหว้บูชาอยู่ ตรงนี้ครับ เมื่ออ่านภาษาไทยจึงเห็นว่าคือพระสุพรรณกัลยาครับ ในตู้กระจกมีรูปปั้นของพระพี่นางพระสุพรรณกัลยาทรงชุดไทยครับ
อ๋อท่านผู้ชมมีภาษาไทยเขียนอยู่พระสุพรรณกัลยา โอเคโอเคเข้าใจแล้วครับพระสุพรรณกัลยา เป็นรูปปั้นของพระสุพรรณกัลยา ผมก็เพิ่งทราบนะครับว่ามีอยู่ที่นี่นะฮะ เครื่องบูชาก็เป็นแบบไทย แล้วภาพที่วาดอยู่ด้านข้างนี่ก็เป็น พระนเรศวรล่ะครับเดี๋ยวผมขอถ่ายภาพนิ่งไปแล้วกันนะครับ นี่เขาเป็นคนไทยเหรอ Myanmar อ๋อ Myanmar ไม่ใช่มอญอ๋อมอญอ๋อ Myanmar Myanmar โอเคขอบคุณครับ ก็มาไหว้พระสุพรรณกัลยา กับพระนเรศวรท่านผู้ชม พระสุพรรณกัลยา อาจ จะเก่าไปหน่อย ใบหน้าเลยขึ้นฝ้าแต่ภาพวาดพระนเรศวรเนี่ยหล่อมากท่านผู้ชม อยู่ที่วัดใจทะโลกนี่นะครับ ก็เลยได้มาสักการะ นี่ก็เป็นไทยพุทธานะ ใช่ไหม ดอกเข้าพรรษา
ถัดมาเป็นพระพุทธรูปหินอ่อนงดงามมากครับ
ที่ศาลานี้เนี่ยโอ้โหเต็มไปด้วยพระพุทธรูปหินอ่อนครับท่านผู้ชม เนี่ย มาเบิลทั้งนั้นเลยอ่ะหินอ่อน โอ้โหเยอะมากเลยสวยงามมาก ตั้งเรียงรายกันเป็น หมื่นองค์ นี่ ขนาดศอกหนึ่งนะครับ
มีพระพุทธรูปแกะสลักจากหินอ่อนจำนวนมากครับนั่งอยู่เต็มเลยตรงศาลาแห่งนี้ครับ ตรงมุมหนึ่งของเจดีย์ Kyaik Kalawt จากมุมตรงนี้เมื่อเดินไปอีกมุมหนึ่งครับผ่านเนี่ยเดินรอบเจดีย์ไปเนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็จะไปเจอกับห้องห้องหนึ่ง ซึ่งห้องนี้ ก็จะมีรูปปั้นของ พระพี่นางพระสุพรรณกัลยาเขียนไว้ด้วยภาษาไทยตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับมีอีกหนึ่งจุดครับ
ตรงนี้ก็มีศาลพระสุพรรณกัลยาครับ ในวัดเนี่ยมี2จุดเลย สมเด็จพระพี่นางเธอ สุพรรณกัลยา ตรงนี้งามมาก
คนที่ดูแลอยู่พอทราบว่าผมเป็นคนไทยก็ไปไขตู้ด้านล่างเนี่ยนะครับเขาบอกว่า คือกระดูกของพระพี่นาง
มีภาพพระสุพรรณกัลยา
เขาบอกว่าขุดพบที่นี่
มีเครื่องไหว้ หูดอกกุหลาบสดสวยมาก นี่ครับ โอ้ภาพวาดสวยมาก เขาบอกว่าเชิญร่วมสร้างอาคารประทับของพระสุพรรณกัลยา เดี๋ยวผมจะร่วมสร้างด้วยนะครับ เดี๋ยวเขามีกล่องโดเนชั่นอยู่ตรงนี้ ที่ผมเนี่ยโชคดีมากเลย นี่ครับ นี่เขาเป็นหนังสือพิมพ์ภาษาพม่า ภาษามอญเชิญชวนให้ สร้างศาลพระสุพรรณกัลยานะครับ ผมเดานะ เป็นหนังสือพิมพ์
ตรงนี้มีคาถาไหว้พระพี่นางพระสุพรรณกัลยาเขียนเป็นภาษาไทยครับ
โอเค
သူရဲ့
ครับ อันนี้ก็เป็นศาล พระสุพรรณกัลยานะครับ สมเด็จพระพี่นางเธอ สุพรรณกัลยา นี่ก็เป็นหนังสือพิมพ์ ภาษามอญนะครับเชิญชวนให้สร้างศาลพระสุพรรณกัลยาขึ้นที่วัดใจถลกนี่นะครับ นี่เป็นภาพวาดนี่เป็นเครื่องเซ่นบูชานะครับ อันนี้เป็นศาล เป็น เชิญ บุญสร้างอาคารประทับของพระสุพรรณกัลยา โอเคครับให้ใส่บุญไว้ในนี้ท่านผู้ชมนี่โอ้เดี๋ยวผมขอ ถ่ายภาพก่อน งดงามมาก ใต้ร่มพระบารมีจังหวัดเชียงใหม่อันนี้เป็น ภาพ
ဓာတ်ပုံတွေရှိတယ်နော်ဓာတ်ပုံတွေရှိ
วัด นะฮะ ไปประทานโทษ สวยมาก ประทานโทษนะครับ และนี่ก็คือ เหมือนจะเป็นอะไร
นี่แหละครับโกศใส่กระดูกของ คนที่เฝ้าดูแลเขาบอกว่าเป็นกระดูกของพระพี่นางนะครับอันนี้ไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับผมก็ทำบุญแล้วก็เอาเงินวางไว้ตรงนี้ครับ
สร้างศาลพระสุพรรณกัลยาที่นี่ครับ กับอนุโมทนาบุญกับคนที่ได้ร่วมบุญมาด้วยนะครับ ครับท่านผู้ชมก่อนกลับวันนี้ผมโชคดีมากเลยผมได้มาสักการะนะ รูปปั้นของพระพี่นางพระสุพรรณกัลยาที่วัดใจถโลก ก็ อยู่ใกล้ๆกับสนามบินนะครับ ก่อนกลับก็เป็นสิริมงคลมากเลยครับแล้วก็ได้มาร่วมบริจาค ที่เขาจะสร้างศาลพระสุพรรณกัลยาขึ้นอีกแห่งหนึ่งที่นี่นอกเหนือจากที่เมืองหงสาวดีนะครับผมก็เห็นมีบุคคลพม่าเนี่ยเขาก็มาไหว้ศาล พระพี่นางพระสุพรรณกัลยากันเยอะเลยทีเดียว ผมก็ไม่เข้าใจว่า <laughs> มี เครื่องเส้นไหว้เนี่ยนะครับเนี่ย เยอะทีเดียวนะครับ ก็ สวยงามมาก ด้วยฝีมือของช่างเนี่ยเขาปั้นได้สวยแล้วก็ระบายสีได้สวยเหมือนคนจริงๆเลยครับ สวยมากครับ ขอบคุณเขามากนะครับCan you speak Thai? เขาพูดไทยได้ไหม No, cannot. I will tell the Thai people to come here and then to
Yeah. Often come to here.
welcome to here to donation for พระสุพรรณกัลยานะศาลพระสุพรรณกัลยาที่นี่นะครับ What is the this is a หนังสือพิมพ์มอญ or news มอญ newspaper or Myanmar newspaper.
New I don't know.
มอนออกมา
Oh yeah, yes, Myanmar. This
You read it what it
Thai village Thai visitor.
หนังสือพิมพ์ Traveling นะไทยอะไรนะ
Yeah, yes. Thai visitors, the village
ไทย Prince
Queen
Queen
Supankaliya
สุพรรณกัลยาอันนี้อะไรอ่ะ
come to yeah, this.
คือให้ร่วมบริจาคเหรอ
There's a skeleton.
อ๋อนี่กระดูกเหรอ
And this Chuba under.
อ๋อเหรอเขาบอกว่าเนี่ยคือกระดูกที่อยู่ใต้ศาลเหรออันนี้คุณช่วยแปลถูกต้องหรือเปล่า What is it?
There is inside the skeleton or Supankaliya. Inside,
Inside
yes, this.
อ๋อ again
အကိုကျွန်တော်မသိဘူး လားအယိုး
อ๋อ เขาบอกว่า
မှသူမ သိဘူးတဲ့
อ๋ออันนี้คือ
ကတူ
กระดูกพระกระดูกของ
อืม
พระสุพรรณกัลยาเห รอ
Yeah, yes.
ဟုတ်တယ်
သူမသိဘူး
ဩ
သူတမိုင်းတည်နေ
Are you sure? อ๋อโอเค
Yeah, sure.
อ๋ออ่ะ again เขาบอกว่าในพระอบเนี่ยครับเป็นกระดูกของคนนี้เหรอ
ဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ်
อ๋อกระดูกของพระพี่นางเหรออ๋อเหรอขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
သူကဖျားအောက်ကဖျားတင်မှာပေါ့ပြန်တွေ့တာတွေ့တော့တိတ်ထားတာကိုဟိုအိမ်မရ
အဲ ထိုင်းစုပန်ရယူတဲ့နော်
လာပြီးတော့
ท่านผู้ชมครับผมนำเสนอจากคำบอกเล่านะครับความเชื่อส่วนบุคคลนะครับไม่ได้มีหลักฐานทางนักประวัติศาสตร์นักโบราณคดีไม่ได้มีหลักฐานพวกนี้เลยครับ
ဟုတ်တယ်
ဒီအဟောင်း
ဒီတို့ ဒီ ထီ
กระดูก under the
ပေါ့နော်ထီ
JD
အဟောင်းကြီးငုံတဲဟာ
နော်ဟော
တဲတော့ foreign တူးတာပေါ့
ฮะ อะไร what
အောက်မှာတော့ တွေ့တာမြေဦးနဲ့
ဟော
ပထမအုပ်ကူတွေ့တော့တွေ့တော့တူးရင်းနဲ့နောက်အောက်မှာအိုးကိုသွားထိတာအိုးက ကွဲသွားတယ်
ဟိုတွေ့ ခွဲဝင်
He said
This umbrella
this umbrella
old umbrella inside.
อ๋อ old umbrella ไอ้ยอดฉัตรอันเก่าเนี่ยอยู่ inside the JD
Inside the fall he found
it fall มันตกลงมาอ๋อโอเคแล้วอันนี้ล่ะเป็น
he found.
ဒါကသူပထမ ထည့် ထားတဲ့အိုး
อันนี้เป็นนัดของใคร
Oh, this is all
อ๋อ
this
ဒါ တို့ပထမ မူလပေါ့
skeleton all pot
မူလ original အိုးပေါ့နော်
อ๋อ อ๋อ
original pot
อ๋อโอนไอ้ยอด umbrella เหรออ๋อ
the broken.
broken
အဲအိုးနဲ့
โอเค and this what is this what is he
This Myanmar.
อ๋อนี่เป็น princess ของ Myanmar อยู่ติดกันนะแล้วอันนี้ล่ะเป็นเขาตั้งเหมือนศาลนัดเลยโอ้อันนี้เป็นโบโบจีเหรอ
Yes.
โอ้ เป็นศาลนัดอะท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็น นัด What the name of this nut
ယခယခဘိုဘိုကြီး
ฮะ
ယခဘိုဘိုကြီး
ยักษ์ค่าโบโบจี
Yes.
ยักษ์ค่าโบโบจี โอ้ นี่คือเขาบอกว่าใต้เจดีย์นี่ก็มีกระดูกมีPrincess พันกัลยา under นะ
Yes.
her bone เดี๋ยวผมดูโอ้โหแสงมาพอดีครับท่านผู้ชมแสงสวยมาก แสงเจดีย์สวยมาก
ทั้งหมดคือคำบอกเล่านะครับ และบางส่วนมาจากความเชื่อและความฝัน
ကြာပြီ လားကို အဲ့လာကြည့်သွားတယ်လေးယောက်
အကြာပြီရစ
ผมต้องย้ำอีกครั้งนะครับ ข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลจากคำบอกเล่าไม่ใช่ข้อมูลจากนักประวัติศาสตร์หรือข้อมูลทางประวัติศาสตร์นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่อย่างไรก็ตามครับในฐานะที่เราเป็นคนไทยลูกหลานของพระนเรศวรพระพี่นางพระสุพรรณกัลยาเนี่ยก็รู้สึกปลาบปลื้มนะครับ เพราะว่ามีรูปปั้นของสมเด็จพระพี่นางอยู่ที่กรุงย่างกุ้งที่วัดใจทะโลนี่นะครับ ก็เป็นเรื่องที่คนไทยส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยรู้ ส่วนใหญ่จะเห็นว่ารูปปั้นของพระพี่นางนั้นอยู่ที่เมืองหงสาวดี หรือศาลสมเด็จพระพี่นางอยู่ที่กรุงหงสาวดีในพระราชวังกัมโพชธานีนะครับ อันนี้ที่วัดใจทะโลกกลางกรุงย่างกุ้งครับ
เก็บกระดูกของพระพี่นางพระสุพรรณกัลยาไว้ด้วย ท่านผู้ชม เอ๊ะผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ย วัดใจทะโลกเอ้ย
Yes. Kyaik Kalawt.
ใจกะโหลก ใจกะโหลก ครับเป็นวัดมอญนะ อยู่ใกล้กับ ย่างกุ้งมันดาเล ย่างกุ้งมันดาเลไฮเวย์เหร
No, ရန်ကုန်ပြည်
อย่างกุ้งเป อยู่ริมถนนย่างกุ้งแปนะครับ
ရန်ကုန်ပြည်တော့
ย่างกุ้งแป Myanmar ก็จะออกเสียงเป็นปีย่างกุ้งปีโรสนะครับ แต่คนไทยก็จะบอกว่าย่างกุ้งแปลนั่นแหละ ครับก็ได้เวลาแล้ว โอเค go to สนามบินแล้วครับ ท่านผู้ชมก่อนกลับวันนี้ผมโชคดีมากได้มาสักการะ รูปปั้นแล้วมาร่วมทำบุญสร้างศาลสมเด็จพระพี่นางพระสุพรรณกัลยาร่วมกับท่านผู้ชมที่บริจาคเงินผ่านผมมาด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้าย อาจจะมีเล็กๆน้อยๆที่สนามบินนะครับท่านผู้ชม ก็ขอบคุณมากครับ ท่านผู้ชมที่จะมาย่างกุ้ง ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรน้ำมันที่มีปัญหาอยู่ 2-3 วันก็หมดไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ สะดวกปกติเหมือนเดิมไม่มีอะไรครับ มาเที่ยวได้ไม่อันตรายไม่ต้องกลัว หลายคนก็กลัวว่าโน่นนี่นั่นนะ ย่างกุ้งมีโน่นนี่นั่นสงครามมันมีสงครามอยู่แถวชายแดนแถวไทยใหญ่นู่นนะครับติดกับประเทศจีน ติดกับประเทศไทยที่กะเหรี่ยงนั่นนะครับ แต่ว่า ในเมืองย่างกุ้งและเมืองใหญ่ๆพระโคหงสาวดีเมาะลำไย เนี่ยนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับท่านผู้ชมก็ สามารถที่จะมาเที่ยวได้ มาไหว้พระมาทำบุญ ได้ครับท่านผู้ชมครับ แต่ถ้าไม่สะดวกยังไงเนี่ยถ้าจะมาแบบผมเนี่ยมันก็ อาจจะต้องติดต่อโน่นนี่นั่นติดต่อ คนขับรถไว้ก่อนนะครับ แต่ถ้ามากับทัวร์ก็จะสะดวกครับมีบริษัททัวร์มากมายที่ก็ทำทัวร์มาเที่ยวพม่าไหว้พระเยอะแยะครับ แต่ว่าอย่าลืมบอกบริษัททัวร์ว่า ให้ช่วยมาแวะ พาคนไทยมาร่วมสร้างศาล พระพี่สุนางพระสุพรรณกัลยาที่วัด Kyaik Kalawt นะครับ Kyaik Kalawt นะครับถนนย่างกุ้งแปรใกล้ๆสนามบินนี่แหละครับ ขอบคุณครับ ยามจนอย่างนี้นะครับฮัลโหลเมงกะลาบาอาหารหลักของคนพม่าก็คือเนี่ยครับ ผักบุ้ง ขายกันเป็นล่ำเป็นสันเลยล่ะ ดูซิว่า 5,050 บาทเนี่ยประมาณ30 บาทเนี่ยโอ้ กองพเนินเทินทึกโอ้เนี่ย 5,000 5,000 นะ
နင်းနင်းရိုက် ပြီးယူလိုက်
นี่ โอ้กองเท่าภูเขาเลยอ่ะ เนี่ย 5,000 หาร 160สิครับ 5,000 มันเท่ากี่บาท 30 <laughs> กว่าบาทเนี่ย ครับ30 กว่าบาท โอ้เยอะแยะเลย นี่เขาเอามาวางขาย ครับ โอ้โห อ๋อเขาผมนึกว่าเขาซื้อมากินสิเขาซื้อมาวางขายต่อ โอ้ นี่ของกินนะ
ဇွဲတွေရောင်းတယ်ပေါင်မုံတွေရောင်းတယ်အကုန်ရောင်းတယ်
ครับครับเนี่ยเอามาวางขายต่อ โอเค
အဲဟုတ်တယ်ကန်ကြီးကအောက်မှာပါဒီမှာနီးနီးလေးပါငါးတွေပါဓာတ်ပုံပါရိုက်ပါရပါတယ်
โอ้
ကန်ကြီးရောက်တော့ပါလားခံနီးနီးလေးဘုရားတွေလည်းရှိတယ်
โคมินเขาพยายามอธิบายให้ผมฟังว่า จากคำบอกเล่าเขาบอกว่าผู้หญิงชาวไทย นะ ฝันเข้าฝันว่าเนี่ยพระสุพรรณกัลยาเนี่ย มาอยู่ที่นี่มาอยู่ย่างกุ้งนี่แหละ แล้วก็กระดูกอยู่ที่นี่ ก็เลย เขาก็มาที่นี่หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเข้ามาเนี่ยเขาก็แบบว่า เหมือนว่ามีวิญญาณเข้าสิงอะเรียกอะไรนะ วิญญาณเข้าอ่ะ ร่างทรงอ่ะประมาณนั้นนะแล้วก็บอกว่ากระดูกเขาอยู่ที่นี่กระดูกพระพี่นางอยู่ที่นี่ เขาก็ขุดลงไปก็เจอกระดูกนั่นแหละอันเนี้ยก็เป็นเรื่อง เป็นเรื่องที่ ไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับ อันนี้ เขาเล่าเฉยๆนะครับ เชื่อถือได้ไม่รู้เป็นคำบอกเล่า